ที่ ทำให้เห็นว่า เราเนี่ยอยากจะมาเจอกันมากแค่ไหนครับ
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วมันทำให้มีวันนี้ครับ
ใช่
วันที่เรียกว่าปรากฏการณ์ที่สำคัญของเรา
เออ
สำคัญมาก
ขอ ขออนุญาตหน่อยนะครับขออนุญาตนั่งแบบชิวๆเพราะว่า
ๆสบายสบายเนาะ
เหมือนตอนอยู่ในบ้าน
แต่ละคนผ่านศึกกันมาหนักมากเมื่อกี้ช่วงเมื่อกี้เลย
ที่เลยค่ะ
เพลงเดี่ยวแต่ละคนนี่โอ้โหมาเต็มมาก
สุดยอดพี่แม็กซ์เป็นยังไงคะเหงื่อยังท่วมอยู่เลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลย
เหงื่อแตกเลย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยครับ
ไม่เหนื่อยเลย
นี่อาบน้ำมาหรือเปล่า
โหโชว์พี่แม็กซ์เป็นไงครับ แซ่บมาก
อ๋อน่ารัก
คือแบบโอ้โหพีคมาก นึกว่าเรนมาเอง
ไหน มีใครเสียน้ำตาให้ดีว่าจ็อกเกอร์บ้างไหมคะ
เชื่อว่าต้องมีนะคะความหมายเพลงดีมากๆเลย
เราชอบ part เดี่ยวของทุกคนมากเพราะว่าเรารู้สึกว่าทุกคนเอาจิตวิญญาณของตัวเองอะมาถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูจริง
ใช
มีอีกหนึ่งคนเดี๋ยวนะคนเมื่อกี้น้องบอกอยากจะบอกเหมือนกันน้องได้ยินนี่อยู่นี่
่ คือจริงๆแล้วเพลงเนี้ยเบนอยากจะร้องตั้งแต่ตอนอยู่ม.2 แล้วแต่ว่าตอนนั้นอะขึ้นเสียงสูงไม่ได้เลยเพลงคำขอสุดท้ายค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
คือแบบจะร้องเสียงสูงไม่ได้จะไม่กล้าที่จะขึ้นเสียงสูงอะไรเงี้ยแต่วันนี้รู้สึกว่าเราได้พัฒนามาอีกก้าวหนึ่งแล้วก็เลยเลือกเพลงเนี้ยมาร้องอีกครั้งหนึ่ง
เออ
วันนี้เบนก็
สำคัญนะ
ทำได้แล้วเย
เออเอาปรบมือ
้
ที่สำคัญก็คือนอกจากพวกเราทั้งหมดได้พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วนะครับเราก็ยังได้มีความทรงจำร่วมกับทุกๆคนไปเรื่อยๆเช่นเดียวกัน
ใช่
แล้วก็วันนี้เราเอาเพลงหนึ่งเพลงที่ แทนความคิดถึง แล้วก็เราจะร่วมบันทึกความทรงจำไปด้วยเพลงนี้คาดว่าทุกคนต้องร้องได้
ร้องได้
ร้องได้แน่นอนอยู่แล้ว
ร้องได้กันทุกคนเนาะ
ถ้าร้องได้เพราะฉะนั้นเรามาร่วมบันทึกความทรงจำด้วยกันครับ
ร้องไปพร้อมๆกันนะคะ
รู้ไหม มันเป็นอะไรที่วิเศษ การที่เราได้เจอใคร สักคน สำหรับฉัน คงมีอีกเป็นล้านคน แต่เราก็วนมาเจอกันในตอนนี้ จริงไหม จะนานสักเท่าไหร อยากให้จดจำไว้ ความรู้สึกเหล่านี้ เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน
ถึงจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับ เราก็ดีใจที่ได้มาเจอกัน
ดีใจและประทับใจมากที่ เวลาผ่านไปแต่ทุกคนยังเหมือนเดิม
แม้จะสิ้นสุด การเดินทาง จะไม่มีเลือนลางจางหายไป ความรู้สึกดีๆจะเก็บเอาไว้ ให้รู้มันไม่ใช่ จบแค่นี้ ที่ไป ไม่ว่าจะนานสักเท่าไร อยากให้จดจำไว้ ความรู้สึกเหล่านี้
ไหนช่วยร้องกันหน่อยเร็ว มา
เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป นี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวงเดือน แม้ในวันนี้ จะต้องเป็นวันสุดท้าย หากเธอจะไม่มีวันจางหายไป หายไป หายไป เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้าง เราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไป ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร เราจะมีกันหรือเปล่า แต่ ขอ ให้เราได้อยู่ด้วยกัน นานกว่านี้จะได้หรือเปล่า เหมือนดวงดาวที่อยู่เคียงข้างกับดวง
สุดยอดมากเลย ยังไม่จบนะครับ ยังมีอีกหนึ่งเพลงแทนความคิดถึงหนึ่ง
อีกสองเพลง
อีกสองเพลง
อีกสองเพลงค่ะ
อีกสองเพลงที่แทนความคิดถึงนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็มั่นใจเราเลือกมาไว้น่าจะร้องได้ทุกคน
ถูกต้อง
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปร่วมรำลึกความคิดถึงด้วยกันดีกว่า
ใช่
ใครร้องไม่ได้ขอดูป้ายไฟสวยๆยกขึ้นมา
ขอมือสวยๆให้ดูหน่อยได้ไหมคะทุกคน
คนละฟ้า จากคนละแผ่นดิน กลับมา ข้ามไปสู่ฟ้าจนได้พบกัน อาจเป็นเพียงลมที่พาเราพบทาง ให้เราได้รักกันใจฉันต้องใจ อาจเป็นเพราะรัก ที่พามา
ไม่มีป้ายไฟแล้วก็ใช้โทรศัพท์
แต่ใจของเพียงแค่ปลิว จางไป แค่ความทรงจำแค่ย้ำในหัวใจ ฉันคงเดียวดาย รักจากเรื่องของสายลม ความรักที่ไม่อาจหายใจ เก็บมันเอาไว้ เก็บมันเอาไว้ไม่อาจยอมให้เธอรู้ที่ลมหา ไม่กลับมาได้ไหม อยากให้คืนวันที่ดีเหล่านั้นได้มา เมื่อไรที่ลมหวนที่เธอจะกลับมาหา เรารอเวลาที่ลมแห่งรักนั้นจะพัดพา มาอีกครั้ง